เติ้ลฟอร์มดีชาแนล
ก็สวัสดีสวัสดีกันนะครับอยู่ผมเติ้ลฟอร์มดี ที่หน้าผมตอนนี้ผมก็เป็นสิวนะคนหนักมากเลย เชี่ยสิวแบบ หัวซางซัมนี่อ่ะซัมโป้งนะทุกคนดูดิ ท้อชิบหายเลย สาวๆก็ไม่มีนะ ท้ออืม แล้วก็มามาดู reaction กันเลยนี่ผมก็จะมา reaction ของอะไร น้อง ซาสามห้าอะไรที่อะไรนี่พ่อชื่อชักนมจบนะอันนี้แก๊งของลักกี้หรือเปล่าของอ่ายูไดหรือเปล่า ฟังกันเลย
เนี่ยถ้าคุณติด
เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
และภาษากูคุณไม่รู้อ่ะและถ้ามีคนมาบอกคุณว่า
ที่มันเป็นภาพปิดปากก็เหมือนยูไดอ่ะ
คุณจะเข้าใจหรือไม่
อ่า
เขาจ้องจะเล่นคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเซ็ตหยอกสมองมึงมันเล็กคงไม่ get มึงมัน fake เดี๋ยวกูแซบไม่ต้องเช็คไม่มีเบสจอกพวกมึงแซนแล้วก็ mass ทำมึง fail ไม่มี act ก่อนจะตายเดี๋ยวกูยิงแล้วก็ headshot อยากจะเท่สักครึ่งแต่มันหลุดเออไม่ต้องยิ้มได้หรอให้มึงสุดเขินตรงนี้ไม่ได้มีน้ำเน่าไม่ต้องเศร้าได้สัตว์เดี๋ยวได้ขึ้นบนรถฉุกเฉินสมองมึงมันเล็กคงไม่ get มึงมัน fake เดี๋ยวกูแซบไม่ต้องเช็คไม่มีเบสจอกพวกมึงแซนแล้วก็ mass ทำมึง fail ไม่มี act ก่อนจะตายเดี๋ยวกูยิงแล้วก็ headshot อยากจะเท่สักครึ่งแต่มันหลุดเออไม่ต้องยิ้มได้หรอให้มึงสุดเขินตรงนี้ไม่ได้มีน้ำเน่าไม่ต้องเศร้าได้สัตว์เดี๋ยวได้ขึ้นบนรถฉุกเฉินแต่กูชักนมถามจริงพวกมึงกล้าหรือเปล่าเดี๋ยวกูซัดดมกระสุนที่มันลั่นเสียงมันดังกรึบเป้าเลยไม่มีใครกล้ากับกูสักคนไม่มีรับลมคุยอะไรครับไอ้พวกเงามึงไปนั่งแล้วก็พักลงขวัญใจรถแห่ไม่ต้องแซงทำมาแอคเป็นสเกิร์ตโยคิดพูดว่าซับลมและกูไม่ชอบคิดหน้าอย่ามาเยอะคือแบบว่าเห็นพวกแก๊งของมึงแล้วกูไม่ชอบด้วยโชว์ดริปมันนี่โชว์ไปแร็กเดี๋ยวไม่ใช้มือตีนไม่ได้ฟรีเลยพ่อช่วยเดี๋ยวกูรอด้วยเกิดกันที่ซ่องไม่ต้องซ่อนมันไม่นานที่จะคลอดไม่ใช่โชคเป็นที่โลกมึงลิโง่กันตั้งโคตรนิ้วโป้งให้มึงแต่ว่าในใจพวกกูซ่อนกล้วยห้าวดิทำซองมีแบบแร็กซอนแร็ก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 พอมึงดิ
อ่าก็เท่ อืม โคตรเฟี้ยวตอนนี้ แลกซาแลกเนี่ย
ไอ้เหี้ยเออไปดิย่างก่อนเปล่าแกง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 พ่อมึงดิอยากชนะกูคงมีอีก
เนี่ย
choice และอีกข้อหนึ่งเลิกฝันว่ามึงเก่งแล้วกลับไปโม้พูดกับพ่อเดี๋ยวกูเซ็ตหยอกสมองมึงมันเล็กคงไม่
เอ้ ยโคตรเอาอะครับเมื่อกี้นี้
get มึงมัน fake เดี๋ยวกูแซบไม่ต้องเช็คไม่มีเบสจอกพวกมึงแซนแล้วก็ mass ทำมึง fail ไม่มี act ก่อนจะตายเดี๋ยวกูยิงแล้วก็ headshot อยากจะเท่สักครึ่งแต่มันหลุดเออไม่ต้องยิ้มได้หรอให้มึงสุดเขินตรงนี้ไม่ได้มีน้ำเน่าไม่ต้องเศร้าได้สัตว์เดี๋ยวได้ขึ้นบนรถฉุกเฉินสมองมึงมันเล็กคงไม่ get มึงมัน fake เดี๋ยวกูแซบไม่ต้องเช็คไม่มีเบสจอกพวกมึงแซนแล้วก็ mass ทำมึง fail ไม่มี act ก่อนจะตายเดี๋ยวกูยิงแล้วก็ headshot อยากจะเท่สักครึ่งแต่มันหลุดเออไม่ต้องยิ้มได้หรอให้มึงสุดเขินตรงนี้ไม่ได้มีน้ำเน่าไม่ต้องเศร้าได้สัตว์เดี๋ยวได้ขึ้นบนรถฉุกเฉิน
เดี๋ยว headshot นะ เฮ้ยแค่แบบหนึ่งนาทีจุดห้าหกกับสองนาทีโคตรเฟี้ยวอ่ะ <coughs> ดูดิ ไม่ต้องถามทำไมเพลงนี้เดี๋ยวกูขี้เกียจข้องใจดีมาแม่เหี้ย <laughs> โคตรเอา วันนะเพลง เพลงดีติดหูจัดอืมบีดดีจัด ล้านวิวต้องมาบัสซาน เฮ้ยนี่ก็ปล่อยวันที่หกก็ไปหลายวันแล้วนะ อ่าประมาณห้า หก เจ็ดประมาณเจ็ดวันเจ็ดวันแปดวันน่ะประมาณสี่หมื่นนะ ถึงจัดเพลงนี้แบบจังหวะตื้อๆแบบมีคำแบบเสียงคนพูดแบบอ่าลุงโทนี่แบบคำแรกนี่มันเป็นแบบ
และถ้ามีคนมาบอกคุณว่า
ไอ้เหี้ยโคตรเอาแบบเอาเสียงแล้วก็มาใส่แบบเป็นอ่ามันมีเข้ามาแล้วก็แบบจังหวะ
แม้ถ้ามึง fail ไม่มี act ก่อนจะตายโดนกูยิงแล้วก็ headshot
โคตรเท่อะอืม รวมก็เพียวนะอืมเราพูดอะไรมากมาย อันนี้อ่า ทรงผมเหมือนยูดาหรือเปล่า เนี่ยเป็นผ้าปิดปากแบบสีขาวๆแบบเท่ๆเป็น ลักกี้หรือเปล่าเนี่ยสีขาวลักกี้หรือเปล่า พ่อชื่อชักนมจบนะนี่ น้องชาร์ต อาสามห้า คืออะไรวะ ไม่รู้อะแต่เฟียวนะ แต่มึงมาแต่กูยิงเลย headshot นี่ไอ้โคตรเฟียวจังหวะแบบตึ๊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 บกูมาแต่กูมาแต่กูมาแต่กูยิงแบบ headshot ตึ๊บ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 แบบจังหวะแบบ ตึ๊บแบบโคตรเท่โคตรเฟียวอ่ะอืม ใครสนใจก็ติดต่อโฆษณาผมได้นะ เห็นไหมโฆษณาอะไรเข้าหมดอะเออสปอนเซอร์สปอนเซอร์นี่ ครีมแบบรักษาสิวอะไรก็ว่ากันไปเห็นไหมหน้าเป็นสิว สิวดูดิ ดูเห็นไหมทุกคน โอ้โหเบลเลอร์เลยเห็นไหมอ่ะนิ้วโป้งอ่ะอืม ผมแพ้ครีมง่ายนะอืม ตื่นเช้ามาก็แบบล้างหน้ามันก็ถูแห้งไปมันเจ็บมันทรมานทุกคน ผมก็เลยต้องแบบ ปล่อยแบบให้มันหายเองแบบให้มันยุบลงไปแบบ กว่าจะหายสิวหัวช้างนี่มันก็ หลายอาทิตย์มั้งหนึ่งอาทิตย์มั้งไม่รู้อ่ะ อันนี้ก็สองสองวันแล้วมั้งนี่ยังไม่หายประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์แหละอืมราวๆประมาณนี้แหละ ก็รอดูแหละว่าคลิปไหนว่าหน้าผมไม่มีสิวก็หายตอนนั้นแหละอืมก็ประมาณนี้แหละถ้าใครชอบก็กดไลค์กด subscribe กดแชร์กดติดตามกันนะก็สปอนเซอร์ได้นะสปอนเซอร์สปอนเซอร์อะไรก็เข้ามาหมดรับหมดแหละ ก็เหงาอ่ะอยากให้ผมทำแล้วก็ผมก็อยากไม่อยากอยู่บ้าน อยากไปเอาประสบการณ์กับคนดังๆหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แค่เขาอยากเอาเราอยู่หรือว่า คนที่รับผมอ่ะผมก็ไปหมดแหละอืมก็ประมาณนี้แหละ ติดต่อ ใต้อ่าลิงก์ได้นะลิงก์ Facebook ผมนะถ้าอยากสปอนเซอร์สปอนเซอร์อะไรก็ทักมาได้นะ ผมก็ตอบแชทเร็วแบบ อยู่แล้วนะ เพราะว่าผม
Okay.
ปิดโทรศัพท์นะช่วงนี้ผมมือถือติดในโทรศัพท์ตลอดเวลานะ ถึงผมจะทำงานหรือว่าขายของตอนเช้าก็ ตอบได้นะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้า let's go.